สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการแชร์อินเทอร์เน็ตจากมือถือนะครับ ไปยังคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ก็คือในมือถือที่ผมจะมาทำก็คือเป็น Android นะครับ เป็น POCO F3 นะครับ หลักการก็คือจะแชร์ จะให้ตัวมือถือนะครับ เปิดแชร์อินเทอร์เน็ตก่อน แล้วก็เสียบสาย USB ตรงนี้นะครับ Type C เข้ากับมือถือแล้วก็เข้ากับตัวโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็จะปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปตามสายตรงนี้นะครับ อินเทอร์เน็ต ก็คือเอาไว้สำหรับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่ไม่มีสัญญาณหรือว่าการ์ด Wi-Fi นะครับ ที่รองรับสัญญาณ Wi-Fi ที่ปล่อยจากมือถือนะครับ ก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ คือผ่าน USB Type C Type C ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำนะครับ ก็คืออันดับแรกให้ไปเสียบสาย USB ที่โน้ตบุ๊กหรือ PC ของเราก่อนนะครับ จากนั้นก็นำสาย USB Type C มาเสียบที่มือถือนะครับ ขั้นตอนที่ 2 อันนี้พอมาถึงขั้นตอนที่ 2 นะครับ ก็จะมาดูในมือถือกันนะครับ ของผมก็จะเป็น Android เป็น POCO F3 ก็เสียบสาย USB เข้าไปแล้วก็เลือกตามที่ต้องการนะครับ จากนั้นไปที่เมนูตั้งค่า แล้วเลื่อนลงมาไปที่เมนู Hotspot พกพานะครับ จากนั้นเลือกเมนูแชร์เครือข่ายผ่าน USB ตรงกลางนี้นะครับ ก็กดเปิดไปเลยครับ อันนี้ก็ถือเป็นการปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ต่อมาก็จะมาดูสัญญาณอินเทอร์เน็ตตรงคอมพิวเตอร์นะครับ ให้สังเกตที่รูปลูกโลกนะครับ มุมขวาล่าง เมื่อต่อสาย USB เข้ากับมือถือแล้วนะครับ ก็จะเป็นรูปคอมพิวเตอร์ก็คืออินเทอร์เน็ตมีการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็ผมจะมาทดสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่มือถือแชร์เข้ามานะครับ ก็ให้เข้าไปเข้าเว็บ Test Speed ทั่วไปนะครับ เพื่อทดสอบว่าอินเทอร์เน็ตมีความแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ test speed เรียบร้อยนะครับ ความเร็วที่ได้ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ขอจบคลิปการ แชร์อินเทอร์เน็ตผ่านสาย USB นะครับ จากมือถือไปยัง คอมพิวเตอร์นะครับ ก็ ลองนำไปใช้กันดูได้นะครับ เผื่อเครื่องใครไม่มี การ์ดรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ คลิปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ